โปรโมชั่นต่างๆ ที่ช่อง Hug-Net นำเสนอ มีวันหมดอายุนะครับ และอาจจะไม่สามารถสมัครได้ทุกซิมทุกเบอร์นะครับ Hug-Net เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับทางค่ายมือถืออีกทีนึงนะครับ
ฮัก เน็ต
สวัสดีครับ พบกับช่อง Hug-Net อีกแล้วนะครับ คลิปนี้มาอัปเดตโปรเน็ตเพิ่มเติมของ ais ระบบเติมเงินกันครับ ตัวนี้จะเป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่จำกัดปริมาณนะครับ จะเป็นความเร็ว สิบ เมก ณ ตอนนี้มีโปรนี้โปรเดียวนะครับ ที่เป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่จำกัดปริมาณการใช้งาน ตัวนี้เป็นโปรโมชั่นสำหรับซิมใหม่ที่เปิดใช้งานไม่เกิน เจ็ด วันของ ais ระบบเติมเงินนะครับ รายละเอียดของโปรโมชั่นจะเป็นเน็ตความเร็ว สิบ เมก แบบไม่อั้นไม่จำกัดปริมาณนะครับ ตัวนี้ไม่มีโทรฟรีแถมให้นะครับ ถ้าอยากใช้งานโทรฟรีในเครือข่าย แนะนำให้หาซิม Super Social นะครับ มาสมัครใช้งาน ตัวนี้อายุการใช้งานต่อรอบอยู่ที่ สามสิบ วัน ระบบต่ออายุอัตโนมัติ หก รอบหรือ หก เดือน ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบสอง บาท รวมภาษี สนใจสมัครใช้งาน กดดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เจ็ดเจ็ดศูนย์สาม สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ เอาจริงๆ ตัวนี้ก็ยังถือว่าค่อนข้างแพงอยู่นะครับ เพราะว่าราคาอยู่ที่เกือบเกือบห้าร้อย บาท แต่ก็เป็นตัวเลือกเดียวนะครับ ณ เวลานี้ของค่าย ais ที่เป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่จำกัดปริมาณการใช้งานนะครับ สามารถเข้าไปดูโปรโมชั่นอื่นๆ ที่ช่อง Hug-Net ได้นะครับ ขอบคุณครับ สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่อง Hug-Net นะครับ เข้าไปดูที่หน้าช่อง Hug-Net กดวิดีโอครับ คลิปวิดีโอต่างๆ จะอัปเดตอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านบนสุดจะเป็นคลิปที่อัพล่าสุด และเป็นข้อมูลปัจจุบันที่สุดนะครับ เพราะว่าโปรโมชั่นมือถือมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ ติดตามทริค เทคนิคดีๆ โปรโมชั่นแจ่มๆ ได้ที่ช่อง Hug-Net นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือน หรือคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ